คือผูกคอตายด้วยนะ คือผูกคอตายเพราะเดินไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ พูดไม่ได้ ขยับ คือขยับแข้งขยับขาไม่ได้เลย
แล้วหมอให้ยามากินกันว่าเป็นวัณโรคกินเข้าไปจนลูกชายเดินไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่ได้ แล้วก็ถ่ายไม่ได้
กินตัวเนี้ยคือแบบดีจริงๆ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่ออย่างมาก ตอนนี้เดินได้ แขนขามีแรงได้ปกติเลย กินได้อะไรได้ โอเคมาก
ลูกป่วยติดโควิดเมื่อเดือนสิงหารักษาหายแล้ว แต่ก็มีอาการป่วยแทรกซ้อน แล้วหมอบอกวินิจฉัยไม่ถูก ว่าเป็นโรคอะไร ให้ยามากินกันว่าเป็นวัณโรคกินเข้าไปทั้งๆที่ลูกชายก็ไม่ได้เป็น กินจนตับก็บอกว่าตับอักเสบเลยสั่งให้หยุดยา จนลูกชายเดินไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่ได้ แล้วก็ถ่ายไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจพาลูกกลับบ้าน มารักษาที่บ้านตามอาการ แต่ก็ไม่ดีขึ้น
อายุยังน้อยแล้วก็เดินไม่ได้ เดินไม่ได้เนี่ย คือเคยที่ผูกคือผูกคอตายด้วยนะ คือที่ผูกคอตายเพราะเดินไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ พูดไม่ได้ ขยับ คือขยับแข้งขยับขาไม่ได้เลย
ก็เลยตัดสินใจ เปิดโทรศัพท์ให้ลูกดูเป็นพอเดซีลูกก็ไม่เชื่อ พอกินครั้งแรก ลูกบอกมีอาการวิ่งตามข้อขาแล้วก็เย็น
วันแรกก็คือยาวิ่งไปที่ขา ขาก็เริ่มกระดุกกระดิกได้นิดหน่อย วันที่สองเนี่ยคือวิ่งมาที่แขน แขนเริ่มเย็นขึ้น ส่วนวันที่ต่อมาเนี่ยวันที่ประมาณวันที่สี่เริ่มพูดได้ เริ่มหิว เริ่มถ่ายได้ ตอนนี้เดินได้ แขนขามีแรงได้ปกติเลย กินได้อะไรได้ โอเคมาก ชอบชอบมากครับแต่กินตัวเนี้ยคือแบบดีจริงๆ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่ออย่างมาก จริงๆจริงๆพูดไม่ได้ลิ้นแข็ง ใช่กินตัวนี้ได้ประมาณ4 วันเองนะ4 วันคือดีมาก ดีมาก ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดแบบไหนแล้วว่ามันดีจริงๆ
ต้องลอง
ต้องลองยอมรับว่าดีจริงๆ ใช่